สุดยอดมาก
สองข้าง
ชูมือ
ข้างหน้าเลยค่ะ
แล้วก็ตีมือตีมือ
อ่าขึ้นลงค่ะขึ้นลงตีมือขึ้นลงสลับข้าง
อ่า
อ่า
แล้วหันหลัง
เอามือ
หลังมือชนกันอ่า
หันหลังนะคะนิ้วโป้งไว้ข้างล่าง เอานิ้วโป้งไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็เอามือขวา ไปแตะมือซ้าย
ประสานกันค่ะประสาน
ประสานกันนะคะ
ประสานกันล็อกกันไว้อ่าล็อกได้หรือเปล่าคะล็อกกันไว้
ล็อกได้ไหมคะ อ่าอย่างนั้นแหละ เอาล็อกไว้เอานิ้วล็อกไว้นิ้วล็อกไว้ค่ะ
นะ
อ่าล็อกระหว่างนิ้ว อ่ะ
ล็อกอ่าหัวหัว
เสร็จปุ๊บ
หัวไม่
เอาหัวแม่มือไว้ข้างล่างหัวแม่มือไว้ข้างล่างค่ะ
ชี้ลงแล้วก็
ชี้ลงแล้วก็เอาหนึ่งสองสามฮึบ
อ้าวหนึ่งสอง ได้ไหม อ้าว อ้าวอ่ะ ไม่ได้แล้วทำไมคุณครูทำได้อะ
อ่ะ เอาเอาเอาหัวนิ้วเอาหัวแม่มือเอานิ้วโป้งไว้ข้างล่างเอาหลังมือชนกันนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ แยกออก อ่ะแยกออกนะ
เอามือขวามาประกบมือซ้าย
ประกบมือซ้าย
อ่ามือขวามาประกบมือซ้ายล็อกไว้ล็อก
ล็อกไว้อ่ะล็อก
ล็อกล็อก
ล็อกค่ะล็อกล็อก
ล็อกล็อกอ่าล็อกไว้เลย
ล็อกไว้ ล็อกไว้นะคะ
ล็อกไว้เลยเสร็จปุ๊บ
อ่ะให้หัวแม่โป้งอ่ะชี้ลงมาแบบนี้นะ
อ่า
เอาแล้วหนึ่ง
เสร็จอ่าแล้วก็หนึ่งสองสามพลิก
ได้ไหมคะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเด็กหญิงพรโอ้โหเด็กหญิงพรมีการทำ แบบนี้แบบนี้แล้วก็ แบบนี้แล้วก็ แบบนี้แล้วก็ โอ้โห
อ่า
อ่าเราไม่เฉลยนะเอากลับไปทำที่บ้าน
เรายังไม่เฉลย
ไม่ใช่พฤหัสหน้ามา
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
ข้อมือ
ค่ะแล้วแต่สั่งนะคะ
แล้วแต่สั่งนะหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเดือนทุกข์ไว้ในทุกสิ่งไอหากพวินก็ไรกันเราจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงใส่เอวพัน โอ้โห จะปึงปึง เอาใหม่เอาใหม่หากว่าเรากำลังสบายจงใส่เอวพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ให้ได้ทุกสิ่งอย่าพะวิงอะไรกันเราจงใส่เอวพัน หากว่าเรากำลังสบายจงใส่ไหล่พัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ให้ได้ทุกสิ่งอย่าพะวิงอะไรกันเราจงใส่ไหล่พัน หากว่าเรากำลังสบายพยักหน้าพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ให้ได้ทุกสิ่งอย่าพะวิงอะไรกันเราพยักหน้าพัน หากว่าเรากำลังสบายจงตดดังดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ให้ได้ทุกสิ่งอย่าพะวิงอะไรกันเราจงตดดังดัง อีกรอบหนึ่งหากว่าเรากำลังสบายจงออกท่าพัน พูดพูดหากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ให้ได้ทุกสิ่งอย่าพะวิงอะไรกันเราจะหมดท่าพัน เดี๋ยวนะ เหมือน เหมือนเหมือนเป็นโรคอะไรไม่รู้ เหมือนเป็นโรคอะไรไม่รู้ เอาทุกอย่างมารวมกัน
สันนิบาตใครเป็นสันนิบาตมาเมื่อกี้
โอ้โห โรคข้างหลังเป็นโรคสันนิบาตโอ้โห อ้าวดังอีก
ไม่ยอมรับใหม่
เออ
และชีวิตอย่างยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอสดชื่นอุราอย่ามัวรอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่
อ้าว
ย หมูหมู น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่าหมูมันนะตัวโตไม่เบามี ว่า ผักเกตกาเพราต้มยำกินหมูประจำอ้วน
ตามด้วยหอย
ใหญ่นี่เป็นคนเลี้ยงหอยส่วนใหญ่หอยเป็นคนเลี้ยงหมี
เอาแล้ว
วันไหนอากาศไม่ดี วันไหนอากาศไม่ดีหอยใหญ่มีกัดหมีใหญ่หอย ใหญ่มี
เอานะสงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในป่าคงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าถึงเวลาต้องมาร่อนลำเอ้า เอ้า เอ้า เอา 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 สงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลาต้องมาร่อนรำเอ้า เอ้า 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 สงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าถึงเวลาต้องมาร่อนรำเอ้า เอาแล้วเอา เอา อุ้ยสงสารเรือขบวนนี้แท้เนาะ สงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าถึงเวลาต้องมาร่อนรำเอ้า เอ้า เอ้า เออ เออ เออสงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าถึงเวลาต้องมาร่อนรำเอ้า เอ้า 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 โอเค หมดเวลา โอ้โห หมดแล้วหมดเวลาเพราะหมดแรงนะคะ
เราทราบว่าที่เนี่ย เป็นท่านผอรพสตเก่าที่เป็นครูใหญ่อยู่ก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้ทางด้านสุขภาพนะคะแล้วก็คือเข้าทางแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นบุคคลที่สำคัญมากที่ทำให้การขับเคลื่อนงานของ ของที่ไกลนอก ดำเนินการไปไปได้นะคะแล้วก็เห็นมาตั้งแต่เข้าต้องบอกว่าไกลนอกนี่ เรียกว่าดีนะคะคือเห็นแปลกหลายอย่างแล้วเออเดินคุยกันในรถว่าน่าไปทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาเราเข้ามาจะเห็นป้ายเยอะแยะเลยว่ามีเกษตรปลอดสารมีพื้นดนตรีพื้นเมืองอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้พื้นที่ของสุโขทัยเยอะเลยค่ะก็วันนี้ก็กะว่าจะเก็บเกี่ยวผลงานเข้าไป คุยกับ ในพื้นที่นะคะก็ ในลำดับนี้ก็ขอเรียนเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
ทุกคนแหงนหน้าแล้วเราจะเอาขนมวางไว้บนหน้าผาก
อ้าวขนมวางไว้หน้าผาก
ทำยังไงก็ได้ จะทำหน้ายังไงก็ได้ให้ขนมมันเลื่อนลงมาเข้าปาก อวัยวะทุก ทุกส่วนห้ามใช้ใช้ได้เฉพาะบนใบหน้า
อ่าใช้ได้เฉพาะบนใบหน้าลิ้น
ต้องเก่งนะคะเดี๋ยวมันจะเคล็ด
อ่า หายใจได้นะเกมนี้หายใจได้อย่าหยุดหายใจนะคะ
แม่มันก็หิวเนี่ย
เดี๋ยวเรามีของรางวัลให้
แหงนไว้แหงนไว้เออ
อย่าเก่งนะคะ อย่าเก่งนะคะ
มือไม้ไม่ต้องปิดบีบ
อ่า เดี๋ยวไปของ
กว่าจะถึงจะลดคนสุดท้ายคนแรกเขาเมื่อยแล้วอะค่ะ
โอ้คนนี้ชนะแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรไหลแล้วอ่ะ
นะ
แหงนแหงน
ของใครโหนก
แหงน
ของใครโหนกเอ้ยไม่ใช่หน้าผากใครโหนกนะคะเสียเปรียบ เมื่อยแล้ว
เดี๋ยวเริ่มพร้อมกันนะคะแป๊บหนึ่ง
แหงนแหงนแหงน
ปากถ้าล่วงแล้วก็ฟาวเลย อ่าขออนุญาตไอก่อนด้วย
อย่าหัวเราะนะคะอย่าหัวเราะ ไหลค่ะหมอไหล
อ่ามีตารอบตัวรอบตัว
รอบตัวมีผัวหลายตาหลายตาหลายตาอุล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 า
สับปะรด
สับปะรด
มีตารอบตัวรอบ
ได้มีคนได้แล้วคนที่หนึ่งโอ้โห
กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด
ตอนนี้ขำค้างไปแล้วค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
สร้างภาพได้แล้ว อ่ะพร้อมนะคะ
ส้มหน่อย
บีบ
มะนาวนิดหน่อย
เอาตาม
มาแล้วก็ส้มตำ น้ำปลานิดหน่อยเอามาใส่
รอบตัวรอบตัวมีหัว
สับปะรดสับปะรดเอ้าเปรี้ยวก็จิ้มเกลือ
หวังกระจิ้มเกลือเกลือกระจิ้ม
ก็ไม่ตอนที่แดกไปเลยแดกไปเลย ตดเป็นพิษโดเรมอนเป็นลมโดเร
มีความคิดเป่า
มาโดโดเรมอนเป็น อ้าวดังอีก
ไม่ยอมรับใหม่
เออ
ชีวิตอย่างยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอสดชื่นอุราอย่ามัวรอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ๋
อ้าว
ย หมูหมู น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่าหมูมันนะตัวโตไม่เบา มาแบ่งกันผัดเผ็ดกาเพราต้มยำกินหมูประจำอ้วน
ตามด้วยหอย
ยายนี่เป็นคนเลี้ยงหอยส่วนยายหอยเป็นคนเลี้ยงหมี
เอาแล้ว
วันไหนอากาศไม่ดี วันไหนอากาศไม่ดี หอยยายมีกัดหูยายหมอยยายหมอยกัดหอยยายมี